รายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง
เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็น10เป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆ แต่พลังฉันยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 นะครับรายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมรู้ว่าทุกกำลังใจสามารถสร้างพลังแล้วก็บันดาลสิ่งดีๆให้เกิดกับสังคม ตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นใครหรือเป็นอะไรเราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันนะครับเรายังได้รับความร่วมมือจากสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนะครับรวมไปถึงสำนักงานกสทช. ทรูวิชั่นครับและมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอีกด้วยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทางรายการได้พาคุณผู้ชมกลับไปเยี่ยมเยียนสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยกัน แล้วก็ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากมายเลยนะครับในสัปดาห์นี้เราจะไปตามกันต่อถึงการสร้างอาชีพให้กับน้องๆบุคคลออทิซึมกันว่าพวกเขาสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้างทำงานอะไรได้บ้างเราตามน้องไอซ์สารวัตรกิจพานิชไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีพี่ออฟด้วยนะครับ อย่างที่พี่ออฟบอกเลยครับ เราจะมาติดตามเรื่องการฝึกอาชีพของน้องๆที่ร้าน True Coffee กัน ร้าน True Coffee ที่นี่มีบุคคลออทิสติกเป็นพนักงานทั้งหมดเลยครับ แต่ทุกคนผ่านการอบรมฝึกฝนกันมาอย่างดีแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกับน้องโค้กหนึ่งในบาริสต้าของร้านนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความฝันที่ชัดเจน และมีความพยายามในการฝึกฝนเพื่อสร้างอาชีพให้กับตัวเองครับ ไอซ์จะมาลองชิมกาแฟฝีมือของน้องโค้กและก็แอบถามวิธีการชงด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจำพี่ได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับ จำได้ครับผม
จำได้ใช่ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันแล้ว
ครับ ครับ
ครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราก็มีนัดหมายกับน้องโค้กนะครับ เราจะมาพูดคุยกับเขาว่าการฝึกอาชีพของเขาที่มาทำงานที่ True Coffee เป็นยังไงบ้างว่าแต่จำได้ป่ะเนี่ยว่า สิ่งแรกเลยที่เราเริ่มมาทำงานที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ผมก็เช่นหลังที่ต้องล้างอุปกรณ์เพื่อเตรียมเพื่อแบบเปิดร้านใหม่ๆก่อนผม และต่อมาก็เริ่มเรียนเมนูอย่างเมนูเย็นก่อนอย่างแรก
โอ้ ยากไหมตอนแรกยากไหม
ก็ผมคิดว่ายากครับแต่พอลองทำดูก็ไม่ยากครับผม
สนุกไหม
ก็สนุกดีครับผมสนุกครับ
สนุกใช่ป่ะ จำเมนูแรกได้ไหมว่าตัวเองทำอะไร
อ๋อเมนูแรกของผมคือไอซ์คาเฟ่ลาเต้ครับผม
ไอคาเฟ่ลาเต้งั้นเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปคุยข้างในด้วยกับเราได้ป่ะเผื่อเราจะทำให้พี่ด้วย
แล้วได้ครับผมได้
ได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยข้างในอันนี้คือขั้นตอนการเป็นบาริสต้าของเราถูกป่ะ เมนูแรกที่เราทำคือเมนูอะไรนะ
ไอซ์คาเฟ่ลาเต้ครับผม
ไอซ์คาเฟ่ลาเต้วันนี้ทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ขอเป็นผู้ช่วยเรานะ
ได้ครับ
โอ้นี่ไอซ์จะมาเป็นผู้ช่วยบาริสต้านะครับจะเป็นยังไงเริ่มกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกทำอะไรครับ
หยิบแก้วก่อนครับ
หยิบแก้วก่อนแก้วอยู่ด้านนี้ถูกไหมทำอะไรต่อครับ
ครับ กดน้ำเชื่อมสี่ปั๊มครับผม
กดน้ำเชื่อม4ปั๊ม
กดให้สุดนะครับ
1 2 3 และ 4 ครับยังไงต่อครับ
เอาหยิบเหยือกนมอยู่ในตู้เย็น
นมไหนหันมานี่ก็ได้หันมานี่หันมานี่นมอยู่ไหน
โอเค อยู่ในตู้เย็นนะผม
นมอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมนี่เหรอ
ครับครับอันนั้นครับ
ครับแล้วยังไงต่อ
เทถึงเส้นแดงล่างครับผม ครับแดงนี่ครับผม
อ๋อโอเค
ต่อไปผมจะทำกาแฟนะครับ
ทำกาแฟต้องเริ่มจากขั้นตอนอะไรก่อนครับ
ครับ ก็เช่นการบดครับผม
บดก่อนใช่ไหม
บด
เริ่มเลยครับ
นี่บด
พอเราบดปุ๊บกาแฟก็จะหล่นมาอยู่ในนี้ถูกปะ
ครับ
แล้วยังไงต่อครับพอบดเสร็จแล้ว
เคลียร์อันนี้สักสองเขาทำให้ปนให้มันบดให้สักสองสามรอบผม
อ๋อเป็นการเคลียร์เหรอ
นี่ครับนี่หนึ่งรอบ ครับให้มันกาแฟเข้าทั่วกันนะผม โอเค แล้วต่อไปก็เตรียมกาแฟ
กี่ทีครับเนี่ยกี่ที
ก็ให้ต้มกว่าถึงเต็มเบลครับ
ทำอะไรเนี่ยนี่ขั้นตอนนี้ทำอะไรครับ
อันนี้คือบดให้เข้ากันแล้วก็ปาดออกครับผม
อ๋อบดให้เข้ากันแล้วปาดออกทำไมต้องปาดออกด้วยอ่ะ
อ๋อก็เพราะว่าถ้าสมมติเราใส่เครื่องมันจะเลอะครับผม แล้วต่อไปก็เราก็บด
อ๋อ
แล้วก็กด
กดให้แน่นๆเหรอ
ครับแล้วก็เคาะหน่อย ก็แต้มหนึ่งรอบ
ดูเซียนมากเลยนะ
มันก็กด
ทำมานานยังครับเนี่ย
ก็8 6 เดือนแล้ว
6 เดือน อันนี้ทำอะไรครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้
อันนี้คือจะชงกาแฟผมใส่เครื่องทำช็อตกาแฟครับผม
อ๋อ
แล้วกดตั้งเวลา แล้วก็รอครับผม
ตั้งเวลาอันนี้เราต้องดูไหมว่าแต่ละอันแต่ละเมนูต้องต่างกัน
ไม่ครับก็อันนี้เป็น2ช็อตอันนี้1ช็อตครับผม
อ๋อใช้เท่านี้ใช่ไหมครับ ฝึกนานไหมตั้งแต่แรกๆเนี่ยกว่าจะได้แก้วหนึ่ง
ก็ราวๆอาทิตย์เดียว
อาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ก็จำสูตรได้แล้วใช่ไหม
ครับ
เทกาแฟลงไปใช่ปะ เนี่ยยังไงต่อขั้นตอนต่อไปครับ
ก็เราดูว่าถึงเส้นแดงบนยังครับผม
เส้นนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ถึงล่ะทำไง
ถ้าไม่ถึงก็นมเทเพิ่มได้ครับ
เอานมนี้ใช่ไหมครับเทเพิ่มลงไป
ครับ ครับ
ทำไมแล้วถ้าเราเทเกินเส้นแดงได้ไหม
มันก็จะเสียมาตรฐานครับผมไม่เป็นมาตรฐาน
ไม่เป็นมาตรฐานด้วยต้องเป็นเส้นแดงเท่านั้น
ครับ ครับ
ไม่ได้เลย บอกพี่นะถ้าพี่เทเกินอ่ะหกอะหกทำไงอ่ะ
เดี๋ยว
พอยังนี่ได้ยัง
ได้ครับได้ครับได้แล้วครับ
ได้ใช่ไหมครับเสร็จหรือยังเอ่ยทำไงต่อครับ
ต่อไปใส่น้ำแข็งครับผมให้เต็มแก้วครับ
ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วน้ำแข็งอยู่ไหนครับ
อยู่ในตู้นะครับ
นี่
ครับ
ตักได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย
ครับ
สุดยอดมากครับคุณผู้ชม อร่อยมากๆเก่งมากๆเลยยกนิ้ว ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับโค้กด้วยที่มาให้พี่มาเป็นผู้ช่วยบาริสต้าแล้วก็มาเห็นขั้นตอนต่างๆในการเป็นบาริสต้าของเราเก่งมากๆสุดยอดมากๆไงขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับผัม
บ
ขั้นตอนเนี่ยตอนแรกคือเผอิญว่า ในส่วนของ True Coffee กับส่วนของมูลนิธิที่เป็นส่วนของครูที่รับผิดชอบเนี่ยเราจะทำงานกันใกล้ชิดพอสมควร มันก็จะมีหนึ่งในส่วนของสื่อการสอนนะคะสื่อการสอนของเราเนี่ยก็จะทำให้เป็น visualize มากขึ้นมันจับต้องแล้วก็มันก็เห็นภาพได้ง่ายขึ้น จากปกติ step การสอนน้องบาริสต้าปกติอะค่ะเราจะมี step การสอนที่เป็น 1 2 3 4เป็นขั้นตอนอยู่ละ แต่พอมาเป็นของน้องออทิสติกเนี่ยเราอาจจะต้องย่อยขั้นตอนจาก1เนี่ยให้กลายเป็น 1.1 1.2 และ 1.3 เนี่ยให้มันมากขึ้น น้องโค้กเองเนี่ยจะค่อนข้างทักษะดีแล้วก็มีหัวใจรักของการทำงานที่เป็นบาริสต้าซึ่งน้องเองอยากเปิดร้านกาแฟเพื่อเขาเองอนาคตเองเขาอยากที่จะมีอาชีพเพื่อเอาไว้เลี้ยงตัวเขาแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นในยามที่เขาพูดแล้วรถเองรู้สึกแบบรู้สึกปลื้มกับเขาด้วยก็คือเขาอยากเลี้ยงแม่เขาอยากเลี้ยงแม่เขาแล้วก็อยากดูแลตัวเองได้ถึงแม้ว่าในยามที่อาจจะแม่อาจจะไม่ได้อยู่กับเขาแล้วเขาก็ยังดูแลตัวเองได้ดีอยู่เหมือนเดิมเนี้ยค่ะด้วยอาชีพของบาริสต้าโดยการเปิดร้านกาแฟ
ก็ใช้เวลาแค่เดือนเดียวนะแค่เดือนเดียวน้องเขาก็สามารถ ชงกาแฟออกมาได้เหมือนกับสูตรมาตรฐานที่คนปกติก็ชงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราโชคดีที่เรามีอาจารย์ที่เป็นผู้ฝึกสอนน้องๆอย่างใกล้ชิดอะค่ะที่พี่รถบอกคืออาจารย์จะมาเรียนกับเราก่อนช่วงแรกใช่ไหมคะแล้วทีนี้อาจารย์เนี่ยเขาก็มาเห็นแล้วล่ะว่างานที่น้องออทิสติกต้องทำเนี่ยลักษณะเป็นยังไงจากนั้นเขาก็ไปจัดเตรียมข้อมูลเพื่อสื่อสารให้เด็กๆอะค่ะเข้าใจในแบบของเด็กแต่ละคนทีนี้มันก็เลยง่ายตรงที่ว่าพอเราลงงานจริงเนี้ยเราก็เลือกวิธีที่สื่อสารแล้วน้องแต่ละคนเข้าใจได้ง่าย
ที่เห็นเด่นชัดก็คือทางด้านของการเคลื่อนไหวร่างกายเนาะอันแรกเลยคือน้องบางคนเนี่ย5คน1ใน5คนนั้นก็ยังหยิบจับอุปกรณ์ได้ไม่ดีเหมือนกับกล้ามเนื้อมือค่ะซึ่งการใช้มือกล้ามเนื้อมือเขายังหยิบจับอะไรไม่ค่อยดีแล้วพอเขาได้มาฝึกบาริสต้าเนี่ยเขาก็หยิบจับจานอย่างยกตัวอย่างเช่นน้องบีเนาะน้องบีเองเนี่ยเหมือนกับกล้ามเนื้อมือเขาเวลาเขาหยิบจับจานหยิบจับช้อนเนี่ยมันดูถ้าเราเป็นคนปกติเรามองว่าเขายังไม่ค่อยถนัดแต่ว่าสำหรับน้องเองเนี่ยพอเริ่มได้มาล้างจานมากขึ้นหยิบจับตัวอุปกรณ์กาแฟมากขึ้นเนี่ยน้องเองก็จะมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงแล้วน้องแหม่มนางเองก็คล่องในเรื่องของการตัวเลขคือจากเดิมน้องแหม่มเองเนี่ยเขียนแล้วก็ทั้งเขียนทั้งพูดโอเคของเขาอยู่แล้วค่ะแต่เดี๋ยวนี้คิดเลขแบบไม่ต้องน่าจะแบบไม่ต้องใช้เครื่องเลขแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
ได้ชมน้องโค้กสาธิตการเป็นบาริสต้ารวมถึงอธิบายขั้นตอนการชงกาแฟให้ไอฟังแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับพวกเรานะครับ น้องๆต้องใช้ความพยายามมากกว่าเราหลายเท่าตัวยังสามารถทำงานประกอบอาชีพได้เลย เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกับพี่ก้องว่าทางสมาคมมีการหารือเรื่องการสร้างอาชีพให้กับสมาชิกในสมาคมอย่างไรบ้างตอนนี้กลับไปพบกับพี่ออฟกันก่อนครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับกับลีลาการเป็นบาริสต้าของน้องๆเราจะเห็นได้ว่ากว่าจะฝึกได้ขนาดนี้ก็ต้องพยายามอดทนครับแล้วก็ตั้งใจอย่างมากเลยทีเดียวเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกับการที่จะชงกาแฟให้ได้อร่อยสักแก้วหนึ่งและน้องๆก็พิสูจน์แล้วนะครับให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำได้ถ้าพร้อมแล้วกลับไปพบกับน้องไอซ์สารวัตรกันต่อเลยนะครับ
ค่ะทีนี้เนาะเราก็ หารือปรึกษากันอีกทีหนึ่งในเรื่องของการอาชีพของลูกๆเรานะคะ อย่างที่รู้กันมาเนาะอาชีพของลูกๆเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะที่เราจะต้องเข้าอบรมเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะซึ่งจะมีเรื่องของการทำนามบัตรและงานถ่ายเอกสารด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของงานสำนักงานนะคะเรื่องเห็ดนะคะเพาะเห็ดลูกเราสามารถทำได้นะคะ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าว
ขอขัดจังหวะนิดนึงผมขอมาร่วมด้วย
วันนี้เรามีน้องไอซ์มาเยี่ยมเราเชิญนั่งค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะพอดีกำลังหารือกันถึงเรื่องที่ว่าโครงการฝึกอาชีพของทางมูลนิธิเราพอดีเลย
โอ้ดีเลยครับ
ค่ะร่วมฟังด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะค่ะเนาะอย่างที่บอกเนาะเราค้างไว้ว่าเรามีเรื่องเห็ดตะกี้นี้นะคะแล้วยังมีเรื่องกาแฟ
คุณผู้ชมครับ พี่ก้องกำลังประชุมกับผู้ปกครองของน้องๆในสมาคมกันอยู่เลยครับ ไอเลยถือโอกาสเข้ามานั่งฟังด้วย มีการประชุมร่วมแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ถือว่าทุกๆคนจะได้มีส่วนร่วมในการคิดโครงการ ก็จะตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละบุคคลได้ด้วยครับ มีงานทำแล้วก็มีความสุขในการทำงานด้วยแหละครับแบบนี้ แต่ยังไงก็ต้องเชิญพี่ก้องมาพูดคุยกันต่อว่า ตอนนี้สมาคมเตรียมโครงการฝึกอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับคุณผู้ชมและช่วงเช้านะครับเราก็ไปดูในส่วนของน้องๆที่เป็นบาริสต้ากันแล้วนะครับและตอนนี้ไอซ์ก็อยู่กับพี่ก้องนะครับพี่ก้องสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ก้องถามก่อนเลยว่าที่เรามีห้อง training room แบบนี้ครับดียังไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ เราจะมีห้อง training room หลายหลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยเราจะ training ในเรื่องของแอป
ครับ
ถามว่าแอปเนี่ยมาเกี่ยวกับงานอาชีพได้อย่างไร เกี่ยวมากเลยนะคะ เพราะน้องจะต้องมีสมาธิก่อน
แอปพลิเคชันเนี่ยครับ
ถูกต้องค่ะ เมื่อน้องมีสมาธิแล้วอย่างในแอปที่3เนี่ยค่ะ ซึ่งไปต่อยอดเกี่ยวกับงานอาชีพโดยตรง เพราะเราสามารถเพิ่มภาพได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ
พอเพิ่มภาพได้แล้วเนี่ยแม้กระทั่งเราจะทำเห็ด เราสามารถถ่ายภาพเป็นคอลเลคชันออกมาเลยนะคะว่าเริ่มต้นจากการสอนเห็ดเนี่ยต้องทำเรื่องไหนเรื่องไหน แล้วเด็กดูซ้ำๆ เราสามารถสอนจากแอป แล้วก็ปฏิบัติการจริงนะคะ
ก็คือในแอปก็คือเหมือนเราลงไปปฏิบัติงานจริงๆเลยแต่ว่า
ใช่ค่ะใช่
เหมือนให้น้องๆจะได้เห็นภาพก่อนอย่างประมาณนั้นใช่ไหมครับโอ้โฮ
ใช่ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวนี้เราใช้ทั้งไอทีลงมาด้วยค่ะ
แล้วอย่างงี้
จากเดิมเราใช้แค่รูปภาพอย่างเดียว แต่ทีนี้ทั้งหมดเลย เราสามารถไปแปลงแอปแปลงภาพแปลงอะไรลงมาในนี้ได้หมด
การทำแบบนี้น้องๆสามารถนำไปต่อยอดได้ใช่ไหมครับ
ต่อยอดได้ค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยสามารถดูต้นแบบจากเรา และแม้กระทั่งจะให้น้องไปทำงานช่วยเหลือตัวเองที่บ้าน เรื่องการล้างจานก็สามารถเอาแอปตัวนี้ค่ะ
ครับ
ไปทำ detail ลงได้เลย
โอ้โฮก็คืออยู่บ้านทำกิจวัตรประจำวันก็สามารถใช้แอปนี้ได้เหมือนกันนอกจากเรื่องของอาชีพแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ปกครองข้างหลังเนี่ยสามารถเพิ่มภาพได้ในแอป
ครับ
แล้วก็ดูตัวลูกเลยว่าลูกเรามีศักยภาพตรงไหน เราต้องการให้ลูกไปในแนวไหน
ครับ
สามารถผลิตแอปออกมาได้เลยต่อยอด
โอ้โฮก็ถือว่าสามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้ด้วยแต่ว่าเห็นว่าที่นี่มีการฝึกอาชีพต่างๆด้วยใช่ไหมครับอยากไปเห็นออฟฟิศที่น้องเขาทำงานได้ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาดูในเรื่องของเห็ดนะคะ
อาครับ
จะเห็นว่าเด็กออทิสติกก็เพาะเห็ดได้ ขายเห็ดเป็นนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของงานสำนักงานที่ใครๆมองว่าเด็กออทิสติกเนี่ยไม่สามารถทำงานสำนักงานได้ จะเห็นว่าเขาทำได้นะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็จะมีงานแม้กระทั่งเรื่องของการทำกราฟิกทำนามบัตรก็ยังทำไม่เป็นนะแต่ลูกๆทำได้
อืม โอ้โฮพี่ก้องครับพูดมาเยอะแยะเลย
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะไปชมแล้วครับพาผมไปชมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยินดีเชิญเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
หลากหลายทักษะอาชีพเลยนะครับที่พี่ก้องพูดมา ไม่ว่าจะเป็นส่วนงานสำนักงาน ฝึกการใช้คอมพิวเตอร์ขั้นพื้นฐาน หรือจะงานออกแบบอย่างง่ายๆ อย่างการทำนามบัตรครับ
พี่ก้องครับแล้วในส่วนตรงนี้น้องๆเขาทำอะไรกันนะครับ
ว้าวงั้นเรามาคุยกับครูผู้สอนเลยดีกว่า
อ๋อมีครูผู้สอนอยู่ใช่ไหมครับอ๋ออยู่ตรง
นะคะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดี
นี้นี่เองสวัสดี
ค่ะสาวสวย
ค่ะ
ครับนั่งอยู่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้นี่เอง ที่นี่น้องๆทำอะไรกันบ้างครับ
ที่นี่ช่วงแรกที่เราฝึกงานน้องอะค่ะน้องก็จะเป็นเหมือนลงทะเบียนรับหนังสือเข้าหนังสือออกนะคะเป็นงานที่ง่ายที่สุดสำหรับเด็กโดยไม่ต้องสื่อสารก็คือว่าเหมือนว่าให้น้องเขาเขียนนะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยพอน้องเริ่มได้เราก็จะเป็นการเดินเอกสาร
อืม ครับ
นะคะเดินเอกสารไปให้อีกห้องนึงคือเหมือนเป็นสำนักงานจำลองให้น้องเขานะคะ
อืม ครับ เหมือนเราเดินเอกสารจากห้องนี้ไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็จะต้องโคกับอีกห้องนึงว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้น้องเดินไปแล้วก็ลองดูซิน้องเขาจะสื่อสารยังไงกับ
ครับ
ผู้รับ
ก็คือตรงนี้เหมือนสถานที่ทำงานจริงๆเลย
แล้วก็ ใช่ค่ะเป็นจำลองเอาเพราะว่ามันจะอยู่ที่สมาคมห้องจำลองอะค่ะ
ครับ ครับ
พอน้องเริ่มสื่อสารเริ่มอะไรได้แล้วเราก็จะ ให้ลองโทรศัพท์ครั้งแรกที่เรา
อืม
ลองโทรหาอาจารย์ชูศักดิ์บอกอาจารย์ชูศักดิ์ว่าวันนี้มีประชุมที่ไหนที่ไหนท่านก็จะรับและท่านก็บอกว่ารับทราบแล้วก็เขาก็จะมารายงานเราว่าอาจารย์ชูศักดิ์สามารถไปได้หรือไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เหมือนเป็นงานเลขาอะไรอย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือเป็นการรับโทรศัพท์
อ๋อคือมีติดต่อประสานงานมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะก็
แล้วถ้าเกิด step ที่แบบสูงที่สุดเลยที่น้องๆที่จะทำที่เนี่ยครับคือ
ที่ที่เขาทำก็จะมีบางส่วนก็จะเป็นผู้ช่วยสอนคอมพิวเตอร์น้อง
ก็คือเหมือนเป็นครูเป็นผู้ครูผู้ช่วย
เป็น
ๆค่ะ
อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เป็นครูผู้
อืม
เป็นเหมือนกับเป็นจ็อบเป็นครูผู้ช่วยให้กับเด็ก
ช่วยทีนึง ค่ะ
อ๋อ
ใหม่ใช่ไหม
อย่างของน้องเฟิร์นเนี่ยค่ะน้องเฟิร์นก็จะไปที่
ครับ น้องผู้หญิงตรงนี้ใช่ไหมครับ
True Orchestra ก็คือเหมือนไปจัดไปเรียงเอกสารแล้วก็จะมีการถ่ายเอกสารเราก็จะเปิดร้านที่ตรงของสมาคมอะค่ะ
อ่า
ครับ
ก็คือให้เด็กได้รู้จักพูดคุยกับคนในชุมชน
อ
แล้วพอผืลที่ตอบรับกลับมาเขาก็แบบเด็กเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้เด็กเรารู้สึกว่าเขามีคุณค่า
ม อืม ครับเรามีการติดตามผลด้วยครับว่าน้องๆเป็นยังไงบ้างแต่ละคนมีความแตกต่างกันออกไปไหมครับ
เนาะเวลา มีค่ะ ทุกคนเนี่ยแตกต่างกันหมดครั้งแรกที่เรา ฝึกน้องเนี่ยสมมติว่าเรื่องมารยาทก็จะต้องบอกว่าอังกูลอย่าเขย่าครับเนี่ยคือ
คือแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันค่ะ
เราก็ต้องดูแต่ละคนไป
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าถามถึงการอยู่ร่วมกันในสำนักงานนะครับบางทีมีปัญหาบ้างมีข้อสงสัยบ้างเรามีกฎอะไรในการดูแลน้องๆบ้างครับ
อ๋อคือเราจะบอกน้องอย่างนี้ว่า ถึงเราจะเป็นออทิสติกเป็นเด็กพิการแต่ว่าเราอย่าให้คนอื่นมองว่าเราเนี่ยเป็นเด็กพิการ
ครับ
ให้เขาทำเหมือนคนปกติ
อืม
ทั่วๆไป
ครับ
ค่ะแล้วเขาเวลาเขาไม่เข้าใจเขาก็จะไปถามเราว่าอันนี้เขาไม่เข้าใจตรงนี้ แล้วเราก็จะอธิบายให้เขาฟังเพราะน้องบางคนเขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคุณครูเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนพิการบอกไม่ได้อย่าให้ใครว่าเรา
อื ม อ๋อ คือเราจะสอนเขาให้ว่าเขาเหมือนว่า
เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ
อืมโอ้โฮถือว่าดีมากๆเลย
ค่ะ
ครับยังไงวันนี้ทางรายการก็ต้องขอบคุณคุณหนูด้วยที่มาให้ข้อมูลในส่วนของสำนักงานกับทางรายการนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวยังไง พี่ก้องพาผมแล้วก็คุณผู้ชมไปชมในส่วนเพาะเห็ดต่อใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเชิญชมเห็ดเลยค่ะ
โอเคไป
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือโรงเพาะเห็ดที่น้องๆกำลังนำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฏาน และเห็ดโคนญี่ปุ่น มาลงที่โรงเพาะเห็ดของสมาคมครับ นอกจากจะเป็นที่นิยมของผู้บริโภคแล้ว ยังโตเร็ว ใช้เวลาในการออกดอกไม่ถึง 1 สัปดาห์ ก็สามารถเก็บขายได้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเราเชิญชมเห็ดกันเลยนะคะ
ครับนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะนะคะ
โอ้โฮ ยังดูแบบว่า
โอ้ใหม่ซิงเลยใส่ซิงเลยเพราะว่าที่ใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะเดิมเนี่ยเราอยู่อาคารด้านหลังแต่พอดีเรากำลังจะสร้างอาคารใหม่
ใหม่ๆอยู่เลย ครับ อืม ครับ
อันนี้เพิ่งลงซิงเมื่อเช้านี้เลยค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าก็ได้มาช่วยด้วย <chuckles>
ใช่ เมื่อเช้าใช่ใช่ที่ว่ามาช่วยขนกันเนาะโอ้ยขอบคุณมาก
ครับ โอ้โฮ ก็คือยังเรายังไม่เห็นตอนนี้ว่าเห็ดออกมายังไงนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวไอซ์มาติดตามผลแน่นอนตรงนี้
ใช่ใช่ อีก 7 วันได้กินเห็ดแน่นอนลูกๆเราจะกินเห็ดกันจนกระทั่งบอกว่าอุ๊ยเบื่อแล้วแม่เห็ดแล้วเขาก็จะเพาะ
ได้ครับ <chuckles>
แพ็คกันนะคะ
ครับ
จำหน่ายแล้วเขาใช่ค่ะเขาเองเขาก็ออกไปจำหน่ายด้วย
ขายด้วย โอ้โฮ
จะเห็นเด็กออทิสติกเก็บเห็ด แล้วก็ขายเห็ด
ขายเห็ดด้วย
ถูกต้อง
อืมแล้วอย่างงี้ถามก่อนเลยครับว่าตรงนี้เรามีเพาะเห็ดแล้วมีสำนักงานแล้วส่วนงานอื่นๆมีไหมครับที่เราคิดว่าเราในอนาคตจะเพิ่มเติมในการฝึกอาชีพให้กับเขาอะ
ค่ะก็อย่างที่ผู้ปกครองเนาะ
ครับ
เสนอมานะคะคืออาชีพที่เขาอยากทำเรื่องของอาหารเนาะ
อืม
แล้วก็หลายคนอยากบอกว่าทำขนมเพราะว่าเรื่องขนมเนี่ยลูกทำได้เพราะเราจะมีผู้ปกครองที่สอนเก่งมากนะคะจะเห็นเป็นลูกชุบงานขนมงานไทยๆต่างๆนะคะแม้กระทั่งสาคูค่ะอันเนี้ยค่ะแม้กระทั่งคือใครมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำให้ทาน
ครับ อืม ครับ อืม อ
แล้วก็คุณแม่ที่เก่งในเรื่องของน้ำสมุนไพรต่างๆ
ื ม คือเหมือนเราก็เหมือนว่าอาชีพที่เราจะมาเพิ่มเติมก็คือจะดูจากใน
เราเคยลองลงแล้วลูกก็ทำได้ บริบทที่เขาต้องการเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเด็กที่เรามองนะคะที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้น้อยมากนะคะเขาต้องอยู่ร่วมกับสังคมได้ด้วยแต่ทีนี้บริบทของพ่อแม่ค่ะจะต้องช่วยลูกเพราะลูกกลุ่มนี้ค่ะจะทำงานสำนักงานได้ไหมไม่ได้นะคะแต่เห็ดเนี่ยเขาทำได้
สมาคมเราด้วยอืม ครับ อืม ครับ
เขาไปมุมนึงเขาเพาะเห็ดเดี๋ยวจะเห็นนะคะว่าเขาจะมีแค่แผงอาจจะชั้นวางรองเท้าอันนั้นก็เห็ด10ก้อนลูกกินได้ทุกวันแล้วถ้าเขาลงเพิ่มขายได้อีก
อืม อ
นะคะแล้วก็อย่างที่เสนอมาอย่างสมมุติว่าเสียบหมูปิ้ง
ื ม ครับ
ลูกก็เสียบได้นะคะและงานต่างๆลูกก็ทำได้อีก
อืม เหมือนเราดูความต้องการของ
ของสมาชิกเป็นหลัก
อืมโอ้โฮก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่ยังไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไอซ์ต้องมาติดตามผลอยู่แล้วแน่นอนสำหรับเห็ด
อย่าลืมมาช่วยกันเก็บเห็ดนะคะ
ได้ครับผมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก้องด้วยขอบคุณนะครับที่
ขอบคุณมากยินดีเช่นกันที่ให้โอกาสพวกเรา
โอเคครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับผม
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะทำให้เราเอามาพัฒนาศักยภาพและการดำรงชีวิตของลูกและตัวเราเองให้อยู่อย่าง แบบคนปกติได้ดีค่ะ
ดีค่ะ เพราะว่าเด็กจะได้มีอาชีพติดตัวภายในอนาคตเผื่อวันไหนที่พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกับเขาอะค่ะเขาจะได้มีอาชีพทำเลี้ยงดูตัวเองได้ ถ้าเกิดไม่มีใครดูอย่างเงี้ยยังไม่มีพ่อแม่อยู่ดูด้วยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ดีสำหรับเขามากมากเลยค่ะ
คิดว่าอยาก ให้ลูก กับแม่เนี่ยมีอาชีพที่สามารถทำร่วมกันได้ก็คืออยาก เน้นไปทางเรื่องอาหารหรือว่าพวกของว่างที่เราสามารถนำไปค้าขายนะคะเพื่อนำรายได้มาดำรงชีวิตได้
อยากให้การปลูกผักออร์แกนิกค่ะ เราจะได้ไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
วันนี้เราก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆ ที่ไม่ใช่แค่เพียงการนั่งรอโอกาสและความช่วยเหลือ แต่พวกเขายังแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการฝึกฝน อดทน และไม่ย่อท้อ จนสามารถทำให้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงขึ้นมาได้ และไอเชื่อว่าความพยายามและความตั้งใจของน้องๆในวันนี้ คงจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆ คนได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ และก่อนจากกันไปเช่นเคย ไอขอฝากไว้ว่า จงเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และทำมันอย่างตั้งใจ สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องไอซ์มาก ๆ นะครับ ที่พาเราไปดูการทำงานจริงของน้อง ๆ บุคคลออทิซึมไทยกัน และทำให้เราได้ทราบว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความพยายามและตั้งใจจริงครับ ทางรายการของเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับน้อง ๆ พยายามต่อ ๆ ไป ให้สำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับ และในสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ True Autistic Thai Application เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือบุคคลออทิซึมไทย โดยเฉพาะเลยครับ จะน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามขนาดไหน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าครับเราจะมาร่วมกันในการค้นหาคำตอบร่วมกันใน Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 ในสัปดาห์หน้านะครับ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง True Vision 784 TNN 2 นั่นเองครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสาร และร่วมเสนอแนะติชมได้ที่ Facebook ของเราครับ พิมพ์คำว่า Spirit of Mind TV นะครับ แล้วก็ YouTube นั้นที่ thaideaftv ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ